ชักศึกเข้าบ้านผู้หักหลังในคราบพันธมิตร บางทีการหาโอกาสเพื่อขึ้นสู่อำนาจ อาจไม่ได้มาในรูปแบบที่เปิดเผย แต่แอบแฝง แนบเนียน แล้วค่อยๆ ลอกคราบให้เห็นในภายหลัง หลังจากที่เล่าปี่ได้ครอบครองแคว้นเกงจิ๋วแล้ว ตามยุทธศาสตร์ของกุนซือขงเบ้ง ดินแดนต่อไปที่ต้องยึดมาครองเพื่อเป็นรากฐานสำคัญ คือ เสฉวน เสฉวนในเวลานั้นมีเล่าเจี้ยงเป็นผู้ครอง เสฉวนนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก มีภูเขาคอยป้องกันการรุกราน เสบียงอาหารก็อุดมสมบูรณ์ เป็นดินแดนที่เหมาะจะตั้งรกรากเป็นฐานที่มั่น เล่าปี่อยากได้เสฉวนเพื่อทำการใหญ่ต่อไป แต่ด้วยการที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ผู้ทรงธรรมของตน จึงได้แต่รอคอยโอกาสในการเข้ายึด อยู่ดีๆ จะบุกเข้าไปยึดเดี๋ยวจะเสียแบรนดิ้งที่สะสมมา แล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง เมื่อโจโฉมหาอุปราชสามารถยึดเสเหลียงได้เพิ่ม จึงสร้างความหวั่นวิตกให้กับเตียวล่อเจ้าเมืองฮันต๋งที่มีชัยภูมิติดกับเสเหลียง เตียวล่อจึงหวังขยายอำนาจด้วยการเข้ายึดเสฉวนของเล่าเจี้ยง ในขณะที่โจโฉกำลังพักฟื้นกองทัพ จนแล้วจนรอดเล่าเจี้ยงจึงส่งที่ปรึกษาอย่างเตียวสง ให้ไปเสาะหาพันธมิตรเพื่อมาช่วยยับยั้งศึกจากเตียวล่อ ท้ายที่สุดเตียวสงจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากเล่าปี่ นอกจากภาพลักษณ์คนดีมีคุณธรรมแล้วนั้น เล่าปี่และเล่าเจี้ยงยังเป็นคนแซ่เดียวกัน เชื้อพระวงศ์ฮั่นเหมือนกัน เข้าทางญาติกันย่อมไว้ใจกันได้มากกว่าคนนอก เมื่อขุนนางในเสฉวนรู้ข่าวว่าเล่าปี่จะเข้ามาช่วยเหลือ จึงร่วมกันขอคัดค้านเล่าเจี้ยงทันที เพราะเล่าปี่แม้ภายนอกดูดีมีคุณธรรม แต่ภายในนั้นเต็มไปความเจ้าเล่ห์ อยู่กับใครก็หักหลังและแย่งชิงผลประโยชน์มาเสียหมด แม้ขุนนางของเสฉวนจะทัดทานเล่าเจี้ยงขนาดไหน แม้จะยอมเลือดตกยางออก ยอมแม้แต่จะสูญสิ้นชีวิตให้ตายดูกันต่อหน้า แต่จะห้ามอย่างไรเวลานี้เล่าเจี้ยงก็ไม่ฟัง อ้างความดีความงามของเล่าปี่ อ้างความเป็นญาติวงศ์คนแซ่เดียวกัน จะห้ามอย่างไรเล่าเจี้ยงก็ยังยกขบวนออกไปต้อนรับ เมื่อเตียวล่อส่งม้าเฉียวขุนพลคนเก่งมาตีเสฉวน เล่าปี่จึงอาสาขอออกไปปกป้องให้เห็นกับตา กุนซืออย่างบังทองได้เสนอให้เล่าปี่ฉวยโอกาสสังหารเล่าเจี้ยงและยึดเสฉวนอยู่หลายครั้ง แต่ด้วยความกลัวภาพลักษณ์เสียหาย เล่าปี่จึงยังคงรอคอยจังหวะ ต่อมาเมื่อเล่าปี่ขอกำลังพลและเสบียงเพิ่ม เล่าเจี้ยงที่โดนลูกน้องกรอกหูอย่างหนัก จิตใจและความคิดเริ่มแปรปรวน จึงส่งเสบียงให้เพียงน้อยนิด พร้อมทั้งทหารแก่ชราอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อเล่าปี่ทราบดังนั้นก็โกรธจัด หมดแล้วซึ่งพี่น้อง เหตุผลมาถึงแล้ว อ้างได้เสียที อ้างเหตุว่าตนอุตส่าห์ยกทัพมาช่วย ไฉนเล่าเจี้ยงพี่น้องคนแซ่เดียวกันถึงทำกันแบบนี้ เล่าปี่จึงเข้าตีเสฉวนโดยทันที เวลานั้นแม้จะอยากหยุดยังไงก็ยากเสียแล้ว เพราะเสือเข้ามาอยู่ในบ้านจะไล่ก็ไม่ไป เมื่อกลัวว่าจะต้องเสียเสฉวนทั้งหมดไป ทีนี้เล่าเจี้ยงหน้ามืดตามัวติดต่อไปยังเตียวล่อ ให้ยกทัพมาช่วยปราบเล่าปี่ หากปราบได้จะแบ่งเสฉวนให้ครึ่งหนึ่ง เตียวล่อก็ส่งมาเฉียวมาช่วยรบกับเล่าปี่อีก แต่สุดท้ายมาเฉียวก็โดนเล่ห์กลของเล่าปี่เข้าให้ กลายเป็นพวกของเล่าปี่ไปเสียนี่ ในท้ายที่สุดเมื่อเสือผู้หักหลังมาเยือนถึงหน้าประตูเมือง เล่าเจี้ยงจึงต้องยอมศิโรราบแก่เล่าปี่ในที่สุด งานนี้เสียทั้งเมืองเสียทั้งอำนาจ สุดท้ายเล่าเจี้ยงก็โดนเล่าปี่เนรเทศไปยังดินแดนห่างไกล และลูกน้องทั้งหมดของตนก็ถูกเล่าปี่ฮุบกลืน ไปเป็นรากฐานให้เล่าปี่ก่อร่างสร้างตัวจนขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ในท้ายที่สุด เล่าเจี้ยงนั้นหวังยืมมือเล่าปี่มาช่วยเหลือ สุดท้ายกลับโดนเล่าปี่ใช้โอกาสนี้ เป็นบันไดไต่เต้าขึ้นสู่อำนาจ เสฉวนยังคงอยู่ไม่ไปไหน คนปกครองนั้นยังเป็นสกุลเล่า แต่เปลี่ยนจากเล่าเจี้ยงเป็นเล่าปี่ เพราะเสือที่ชื่อปี่นั้นหวังยึดตั้งแต่แรก โฉมแรกดูเป็นมิตรโฉมสุดท้ายนั้นกลับเป็นศัตรู